ก็ขอสวัสดีครับพี่ๆพบกับผมชอชนแดนหรือ เพื่อนๆหลายๆคนเรียกว่าฌ.การช่างนะครับ ก็มานำเสนอ ค้อนใช้งานเพื่อมีพี่ๆท่านใด กำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่นะครับ ค้อนตัวนี้นะครับเป็นหัว ค้อน ยี่ห้อตาตานะครับ ขนาดหัวค้อน 16 ปอนด์ 27 มิล เข้าด้ามไม้สาทร ยาว 14.1 นิ้ว ก็ลายไม้ จะมีสีน้ำตาลแจมนะครับ แต่โดยรวมก็ออกโทนดำนะครับ เป็นสีดำ เข้าริมนะครับ ริมเหล็ก หนา เข้าริมเหล็กหนา ยาวประมาณ 1 นิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แทงเข้าไปนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนำมาใช้งาน เปิดตัวอยู่ที่ 850 พื้นที่พิเศษพื้นที่ห่างไกล ขออนุญาตบวกเพิ่มนะครับ ก็ช่องทางติดต่อนะครับ ก็ สามารถโทร แอดไลน์ หรือ เฟซ นะครับ หรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ